และสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ต้องจับตามองการทำงานในเชิงการทูตระหว่างประเทศนะคะ เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อที่จะไปพบหารือกับบรรดาผู้นำของสหภาพยุโรปและผู้นำของนาโต้นะคะ จะมีการประชุมระดับสุดยอดในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ก่อนที่จะเดินทางก็ได้หารือกับบรรดาผู้นำหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปและประโยคสำคัญที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้พูดออกมาล่าสุดก็คือการพูดถึงสภาพจิตใจของประธานาธิบดีปูตินรวมถึงเตือนถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ ถ้ารัสเซียใช้อาวุธชีวภาพและอาวุธเคมีโจมตียูเครนค่ะ
His back is against the wall, and uh, he's now he's talking about new false flags he's setting up, including he's asserting that we, America, have biological as well as chemical weapons in Europe. Simply not true. I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful about, about what's about to come. He knows there'll be severe consequences because of the United NATO front, but the point is, it's real.
ไบเดนย้ำว่าปูตินกำลังมีอาการหลังชนฝาและกำลังหาทางออก โดยย้ำว่าปูตินกำลังใช้วิธี false flag หรือการอ้างความชอบธรรมในการโจมตี การถกเถียงกันล่าสุดนี้ก็คือเรื่องอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธชีวภาพนะคะ ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ของโลกตะวันตกซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐ และสหรัฐเองก็กล่าวหาว่ารัสเซียพยายามที่จะสร้างเรื่องว่ายูเครนมีโครงการพัฒนาอาวุธชีวภาพเพื่อที่จะใช้เป็นข้ออ้างโจมตียูเครนด้วยอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพ การออกมาพูดว่าปูตินอยู่ในภาวะหลังชนฝาในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ากองกำลังรัสเซียกำลังก่ออาชญากรรมสงคราม และขณะนี้สหรัฐกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล และสำหรับตัวประธานาธิบดีไบเดนการออกมาต่อว่าปูตินในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไบเดนตอบผู้สื่อข่าวและระบุว่าปูตินคืออาชญากรสงคราม
After everything we've seen, are you ready to call Putin a war criminal?
No.
Are you why not?
Did you ask me whether I would call? Oh, I, I, I think he is a war criminal.
ทางกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียตอบโต้ทันทีว่าให้อภัยไม่ได้กับความเห็นของผู้นำสหรัฐ ขณะที่วันถัดมาประธานาธิบดีปูตินไม่ได้ตอบโต้ตรงๆถึงไบเดน แต่ระบุว่ามีกระบวนการทำลายรัสเซีย
А тем более российский народ, всегда сможет от, отличить истинных патриотов от подонков и предателей и просто выплюнет их, как случайно залетевшую в рот мошку, выплюнет на панель. Убежден, такое естественное и необходимое самоочищение общества только укрепит нашу страну.
เป็นคำพูดของปูตินที่ออกมาระบุถึงความไม่พอใจต่อคนรัสเซียเองด้วยนะคะที่ออกมาประท้วงการทำสงครามในยูเครนซึ่งรัสเซียย้ำมาตลอดว่าคือปฏิบัติการทางทหาร ขณะที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีคำสั่งให้รัสเซียบุกยูเครนและอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศระบุว่าจะเปิดการสอบสวนรัสเซียเรื่องก่ออาชญากรรมสงคราม เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาผู้นำยูเครนร้องขอให้ผู้นำรัสเซียยอมคุยกันตรงๆโดยระบุว่าถ้าไม่ได้คุยกันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจว่ารัสเซียจะต้องการทำอะไรเพื่อที่จะยุติสงคราม สำหรับประธานาธิบดีไบเดนก่อนที่จะเดินทางไปร่วมประชุมกับนาโต้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมได้ประชุมหารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลนายกรัฐมนตรีอิตาลีและนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันเพื่อที่จะหารือว่าจะร่วมมือกันอย่างไรถ้ารัสเซียโจมตียูเครนเพิ่มเติม มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐและยุโรปหารือถึงความเป็นไปได้ที่จะประกาศข้อสรุปร่วมกันนะคะเพื่อที่จะให้เป็นผลออกมาอย่างชัดเจนจากการพบกันของผู้นำในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ